สวัสดีครับ วันนี้โปรเกม One Piece Treasure Cruise กับผมครับ Mister K วันนี้ครับ อีเวนต์ Big Mom ได้มีอัปเดตของรางวัลเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ผมบอกไปว่า อีเวนต์ Big Mom จะจบวันนี้นะ สิบโมงเช้า มันเลื่อนเวลาอีกแล้วครับ มันเลื่อนเวลาอีกแล้ว ซึ่งมันเลื่อนเวลามานี่รอบที่สามแล้วนะ จากที่ตอนแรกครับจบวันที่ยี่สิบห้าครับมาจบวันที่ยี่สิบแปดแล้วก็มาจบวันที่สี่ครับเลื่อนไปวันที่สี่เลยนะ ซึ่งก็บิ๊กมัมครับก็มาใหม่อีกแล้ว แต่ของรางวัลครับจะมีของรางวัลมากขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน อย่างแรกเลยครับมาพูดถึงกับดันสองอันนี้ก่อน ซึ่งมันเป็นดันพิเศษนะของบิ๊กมัมซึ่งเอาไว้ drop ของต่างๆนานาเลยก็ถือว่าดีนะ เอาไว้หาของครับ ส่วนสามดันที่เป็นดันปกติของบิ๊กมัมอันนี้คือเอาไว้เก็บ damage นะ เก็บ damage เก็บคะแนนรวม โอเคครับ เข้าไปดู ไอเว็บไซต์ของบิ๊กมัมกันเลย ซึ่งมันก็เลื่อนไปวันที่สี่มันก็ดีหรอกสำหรับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เก็บเลยนะ ก็นี่ครับเลื่อนไปวันที่สี่มีนานะเวลาสิบโมงเช้าซึ่งผมไม่รับประกันนะว่ามันจะเลื่อนไปอีกหรือเปล่า ซึ่งผมไม่เชื่อใจแล้วล่ะ ผมไม่เชื่อใจแล้วว่าไอ้เกมนี้มันจะล็อกหลอกผมไปหรือเปล่าเพราะคลิปก่อนผมพูดสดิบดีเลยว่าจบวันที่ยี่สิบแปดนะ อย่าลืมไปฟังกันนะ ผมอุตส่าห์พูดซะดิบดีเลยสุดท้ายครับ มันหักหน้าผมซะหน้าแตกยับเยินเลย <laughs> โอเคครับบิ๊กมัมครับฟื้นคืนชีพมาอีกรอบแล้วฟื้นคืนชีพมาเป็นภาคที่สามนะรอบที่สามนะของบิ๊กมัม ซึ่งของรางวัลก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเล็กน้อยนะ เดี๋ยวผมพิมพ์พิมพ์ ไอ ดี ลงไปก่อน โอเค นี่ครับของรางวัลเพิ่มเติมครับคือ อาผลสายลุงครับเพิ่มอีกสิบครับเมื่อทุกคนร่วมแรงร่วมใจฆ่าบิ๊กมัมลงได้ครับจะแจกผลสายลุงอีกสิบเม็ดครับซึ่งดีมากๆเลยนะการเลื่อนอีเวนต์ไปเนี่ยดีสุดๆเลยเพราะจะมีผลสายลุงครับรวมๆกันเลยแจกทั้งหมดสามสิบเม็ดเลยนะโอ้โหสามสิบเม็ดเลยนะฟรีๆถือว่าดีมากๆเลยซึ่งวิธีการจะฆ่าบิ๊กมัมครับไม่ต้องว่าคุณคนเดียวฆ่าครับคนทั้งเซิร์ฟครับรวมแรงร่วมใจฆ่าคือแค่ลงด่านไปเรื่อยๆครับ H R H P หรือเลือดมันมันจะลดลงไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็ผ่านครับยังไงก็ผ่านเพราะคนทั่วโลกครับช่วยกันฆ่ายังไงก็ผ่านแต่มีของรางวัลเพิ่มเติมครับจากของรางวัลตอนแรกครับของรางวัลจะแจกอยู่ที่รางวัลสูงสุดครับอยู่ที่สองร้อยล้านใช่ไหมรางวัลสูงสุดตอนแรกคือสองร้อยล้าน damage แต่ตอนนี้ครับเพิ่มแล้วคือ สี่ร้อยล้าน damage ครับโอ้โหสี่ร้อยล้านเนี่ยโคตรจะเยอะเลยแต่รางวัลของสี่อ่ะเริ่มจากรางวัลของสองร้อยห้าสิบล้านครับรางวัลของสองร้อยห้าสิบล้านที่เพิ่มเติมมาก็คือ อ่าหนังสือ Up Ability ครับซึ่งมันได้เท่าไหร่นะยังไม่บอกนะว่าได้ให้ให้เท่าไหร่แล้วก็มี อ่ารางวัลของสามร้อยล้านครับ สามร้อยล้าน damage คือได้รับหนังสือ Up skill ไม้ตายครับอัตราการสำเร็จคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะหนังสือแบบเนี้ย แล้วก็ สี่ร้อย ล้านครับ คือตั๋วตัวละคร Legendary หก ดาวครับ อีกหนึ่งใบคือถ้า แบบนี้หมายความว่าถ้าเราเก็บคะแนนครบ สี่ร้อย ล้าน เราจะได้ตั๋วแดงครับ หรือตั๋วตัวละคร หก ดาวเนี่ย สี่ใบเลยนะ ถ้าเราเก็บถึง สี่ร้อย ล้านได้ สี่ ใบเลยนะ แล้วก็เก็บตอนนี้เก็บยากขึ้นนะครับ เพราะ แต่ก่อนนู้นน่ะ เราตีที่ผมบอกไปในคลิปก่อนๆว่าเราตีคะแนน damage จะรวมกันทั้งด่านใช่ไหม แต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามีหลายๆคนแล้วมามาบอกบอกผมว่าคะแนนตอนนี้มันไม่ได้คิดแค่ตัวละคร ทั้งด่านนะ มันคิดแค่ตัวละคร บิ๊กมัมตัวเดียว ซึ่งหมายความว่าถ้าเราทำ damage ใส่ลูกน้องของบิ๊กมัมทั้งด่านเลยเนี่ย รวมๆกันได้ สิบ ล้านใช่ไหม แต่เราไปตีบิ๊กมัมเนี่ยเราทำ damage ได้แค่หนึ่งล้าน มันคิดแค่หนึ่งล้านนะครับ ซึ่งผมยังไม่ลองนะ ผมยังไม่ได้ลองเลยว่ามันจะจริงหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะจริงแหละ เพราะมีหลายคนแล้วมาบ่นกับผม แล้วผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามว่านี้ว่ายังไงว่าทำไมมันเพิ่มน้อย ก็มีน้องๆมามาคุยกันในกลุ่มครับว่าเออมันคงจะเป็นอย่างนี้แหละ ก็ยังไงก็อย่าลืมลองเข้ากลุ่มมานะเผื่อมันจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วย กลุ่มก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ก็ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าถ้าเราตีบิ๊กมัมเราต้องไปเน้น damage ครับใส่บิ๊กมัมตัวเดียวเลย แล้วก็ปัญหาคือ ผู้เล่นใหม่ๆ หรือผู้เล่นที่เพิ่งมาตีบิ๊กมัมช่วงนี้นี่แหละคือปัญหา เพราะมันคิด damage ยากยิ่งขึ้น ตอนที่มันมาช่วงแรกคือคิด damage กันง่ายกว่าสุดเลย ตีกันกระจายแป๊บเดียว สองร้อย ล้าน ผมตีแค่ สามสี่ ที สองร้อย ล้านแล้วนะ แต่ครั้งนี้ครับถ้าหากจะยากการที่มี สี่ร้อย ล้านขึ้นมาเนี่ย ผมว่ายากขึ้นแน่ๆเลย ใครที่ตีถึงแล้วผมว่าก็ดีใจด้วยแล้วกัน <laughs> ใครมันจะรู้หรอว่ามันจะเพิ่มเป็น สี่ร้อย ล้านป่านนี้ผมตีดองไว้ตั้งนานแล้วโคตรจะเซ็งเลย <laughs> โอเคครับ มันอาจจะยากขึ้นนะในการตีบิ๊กมัมแต่ก็พยายามเข้าล่ะ ขั้นต่ำครับคือ ยี่สิบ ล้านนะ ขั้นสูงสุดตอนนี้คือ สี่ร้อย ล้านนะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิ้งโหลดเกมอยู่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ลิ้งกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ